ทุกครั้งเธอหันมา ทุกครั้งสบสายตาหัวใจ แทบละลาย ทุกครั้งเธอยิ้มมา ฉันนั้นหลบสายตาฉันห้ามใจไม่ไหว อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากไปยืนข้างๆกายทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จักอยากจะเข้าไปทักทายจะได้ไหม อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่แอบคิดถึงโดยที่ตัวเธอไม่เคยรู้ แอบมองเธออยู่ทุกที เธอลองเปิดใจจะเห็นฉันคนนี้ อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากไปยืนข้างๆกายทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จักอยากจะเข้าไปทักทายจะได้ไหม อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่แอบคิดถึงโดยที่ตัวเธอไม่เคยรู
เป็นไง
้
ใหญ่ไหมเรามาทำอะไรรู้ไหมที่เนี่ย
มาทำอะไรพี่
อ้าวที่เนี่ยเขาเรียกกันว่าอุทยานท้าวโกษา
อ๋อ
อืม
เป็นอะไรคะเป็นเจ้าสมัยก่อนหรือยังไง
ใช่เป็นท่านท้าว
อ๋อ
แล้วนี่เห็นไหมอะไรในมือ
เออไม้แล้วพี่เอามาทำอะไรอะครับ
ไม้ ก็ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย เราจะเห็นตรงประมาณ ตีนเขาหรือว่าพวกหินทั้งหลายเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยนะ เราจะเห็นว่าเฮ้ย เขาจะเอาไม้เนี่ย ค้ำไว้รอบๆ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 เลย
เพื่ออะไรพี่เพื่ออะไร
อ๋อ
มันเป็นความเชื่อ
ค่ะ
มันเป็นความเชื่อของคน สองประเภท ประเภทแรกก็คือคนที่
ประเภทแรก
มีกิจการ
อืม
แล้วก็ อยากให้แบบกิจการเนี่ย รุ่งเรืองมั่นคง
อืมเหมือน
เหมือนมีอะไรค้ำจุน
อืม เหมือนพี่เลยตอนนี้มาสะดวกเลยสะดวกเลย
อืม
ถูกต้องก็
มีกิจการของตัวเอง
สำหรับคนประเภทที่สองก็คือคนที่กำลังมี แบบเหมือนกับว่ามีช่วงมีเคราะห์หรือชะตาชีวิตหรืออะไรที่แบบว่าเขาแย่ๆ
พี่เดี๋ยวหนูถามขอถามประเภทแรกก่อนที่พี่บอกว่าคนที่มีกิจการแล้วมาค้ำเพื่อให้ธุรกิจนี้ก็คือตรงกับพี่เลยดิวันนี้มาตั้งใจที่จะมา
อืม
เอาไม้ค้ำเลยใช่ไหมพี่
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับว่า อันนี้มันก็เป็นที่ ที่แปลกตา
ค่ะ
ที่เราไม่เคยเห็นใช่ไหมแล้วก็ที่สำคัญ
อืม
มันก็เป็นสิ่งดีอ่ะ
อือฮึ
อย่างน้อยเนี่ยคือเราไม่ได้บอกให้งมงายแต่อะไรก็ตามที่มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามั่นใจเราแบบ
อืม
เรากล้าขึ้น
ค่ะ
มันก็ทำให้ดีไม่ใช่เหรอ
อื
ใช่ไหม
มอือฮะ
วันนี้ก็เลยพามาให้ดู
อืม
แล้วนอกจากที่นี่ที่เขาจะมา สักการะ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยเอาไม้เนี่ยมาค้ำอย่างเงี้ยนะ
ค้ำอือฮึ
ที่นี่เนี่ยลองหายใจดูสิหายใจลึกๆสังเกตกลิ่นดิ
ครับ
ธรรมชาติมาก
มันจะตุตุใช่ไหมอืม
มันจะตุ
ตุตุอะไรอ่ะ
อ้าว
ค้างคาว
นี่มันมีถ้ำเยอะมากแล้วที่ถ้ำเนี่ย
อ๋อ
ค้างคาวเยอะมากแล้วก็กื
อ ม
อืม
ลิ่นก็เป็นกลิ่นอึของเขาอ่ะ
อืม อืม
ค่อนข้างที่จะ
พี่เดี๋ยวขอโทษเมื่อกี้อ่ะขัดพี่ไปอันหนึ่ง
แปลงบอก
ข้อสองพอดีดันไปยุ่งวุ่นวายกับธุรกิจพี่ก็เลยอยากอธิบายข้อสองนิดนึงเผื่อท่านผู้ชมอยากจะทราบว่าเอ๊ะข้อสองนี่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรเงี้ย
ก็ด้วย ให้แบบเหมือนกับว่า มาที่เนี่ยพอเราไม้มาค้ำเนี่ยก็คือให้ที่เนี่ย ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
อืมค่ะ
ก็คือให้ที่เนี่ยอยู่ยั้งยืนยงหรือมั่นคง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนกับว่าเอามาค้ำแล้วนะก็ขอพ
อายุ ค่ะ
รจากที่นี่ไม่ว่าจะเป็น อะไรที่มันแย่ๆ ขอให้มันดีขึ้น
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่แบบแย่ๆอยู่
ค่ะ
อย่าเจ็บ
อืม
สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีสตางค์อย่าจน
อืม
อย่าเจ็บอย่าจนขอให้แบบ อยู่ยั้งยืนยงประดุจดังหินผาที่เราค้ำไว้
อืม
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อยู่ที่ตัวเรา
ถ้าอยู่ที่บ้านนอนเฉยๆ มันก็ไม่รวยขึ้นหรอกใช่ไหม
<laughs> ถูกถูกถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องก็คงจะต้องทำทั้งสองทาง
อ่าฮะ
อืม
ค่ะ
แต่วันนี้ เรามาทำอีกทางหนึ่งก็คือทางที่เป็นที่พึ่งทางใจ
ค่ะไหนๆก็มาแล้วนะพี่
งั้น
ถูก
งั้น
แจกเลย ของพี่รัฐนี่ตัวสูงๆ
อุ้ยขอบคุณค่ะใช่พี่
เอาไป ของโอนี่สูงอยู่แล้วเอา
เอาสูงสุดเลยไปเลย
ไม่ใช่
<laughs> ขอบคุณครับ
นี่ของโอโหทิมกับทิมตาส่วนอันนี้ของพี่ที่เหลือเนี่ย
เราต้องอธิษฐานอะไรไหมพี่
เราก็ขอไปสิ
อ๋อสิ่งที่เราอยากจะขอไปอะไรเงี้ยอืม
ใช่ไหม ใช่ใช่ประมาณนั้น
อืม
ว่าแล้วก็
ไป
ครับ <laughs> เลือกเลยว่าจะเอามุมไหน
ทุกครั้งเธอหันมา ทุกครั้งสบสายตาหัวใจ แทบละลาย ทุกครั้งเธอยิ้มมา ฉันนั้นหลบสายตาฉันห้ามใจไม่ไหว อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากไปยืนข้างๆกายทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จักอยากจะเข้าไปทักทายจะได้ไหม อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่แอบคิดถึงโดยที่ตัวเธอไม่เคยรู้ แอบมองเธออยู่ทุกที เธอลองเปิดใจจะเห็นฉันคนนี้ อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากไปยืนข้างๆกายทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จักอยากจะเข้าไปทักทายจะได้ไหม อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่แอบคิดถึงโดยที่ตัวเธอไม่เคยรู้ แอบมองเธออยู่ทุกที เปิดใจแล้วให้โอกาสฉัน สักที อยู่ข้างๆเธอ อยู่ตรงนี้
นะ <laughs> เป็นไง เชียงใหม่เขาอวดนักอวดหนามีถนนคนเดิน
ที่นี่ก็มีนะพี่ใช่ใช่
ใช่ไหม ปราณบุรีไม่น้อยหน้าวันนี้พามาถึงที่นี่แล้ว
ก็ต้องพามาดูที่นี่ใช่ไหมคะ
ถูก
ตื่นเต้นมากเลยพี่ตอนแรกพอพี่บอกว่ามีถนนคนเดินยังคิดว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอพี่เป็นยังไงพอมาเห็นปุ๊บอลังการมากตื่นเต้น
อ่า ใช่ไหม
มันยังบริสุทธิ์ด้วยนะพี่นะ
ใช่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 แล้วก็ คือปราณบุรีเนี่ยเป็นเมืองเก่าอยู่แล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่าที่พี่มาอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
อยากจะบอกว่าเออปราณบุรีเหมือน เหมือนยังไงเหมือนยังเป็นของใหม่ยังเป็นของบริสุทธิ์อยู่เลยอ่ะ
อืม
ไม่ต้องไปไกลมากมายแค่ปราณบุรีก็จิ้วๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วถนนคนเดินเนี่ยครับพี่ไม้มันมีตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับพี่
เราโชคดี
ครับ
นี่เปิดเป็นวีคที่2
โอ้โห
วีคแรกอะพี่
แล้วเปิดบริสุทธิ์เลย
วีคแรกพี่เห็นเขาโฆษณาเป็นบิลบอร์ดไงก็เลยเอ๊ะสนใจก็เลยลองมาดู
ค่ะ
แล้วแบบ ตื่นตาตื่นใจดีอ่ะ
ค่ะ
นี่ก็มีโอกาสไงนี่วีคที่2ใช่ไหม
อืม
ก็เลยทีม Bike Finder มา
พอรู้ว่าทีมเรามาปุ๊บพามาเที่ยวเลย
อันแน่นอนแล้วอยากให้มาจริงๆโอ้นี่เร่งแล้วเร่งอีกนึกกลัวแสงจะหมดไม่ใช่อะไร
อ๋อ
แล้วนี่ผมดูพี่ คนเดินเยอะมากเลยนะ
บอกแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนพื้นที่
อือฮึ
เองก็ดี นักท่องเที่ยวเองก็ดีเขาให้ความสนใจมาก
อืม
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคนน้อยกว่านี้นะ
เหรอคะ
เพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวพี่ว่านะ ก่อนที่คนจะเยอะกว่านี้ เรารีบเข้าไปเดินกันดีกว่า
ใช่พี่พาทัวร์เลยนะ
แน่นอน
อ่าพี่ก่อนอื่นพี่พาเข้าไปในบ้านหลังนี้ก่อนดีไหม
อ๋อ
ให้
นี่นะครับบ้านที่อยู่ข้างหลังเรานี่นะครับเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกของ ชมรมตลาดเก่าปราณบุรีครับ ข้างในนะครับมีแต่ของแบบของเก่าๆของโบราณเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ
ค่ะ ยุคเราเด็กๆเลยใช่ไหมพี่ไป
ตามไปเลยครับ